สวัสดีค่ะ อาจารย์สุธิดานะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านพฤติกรรมเด็ก และปัญหาเด็กพิเศษนะคะ วันนี้คลิปนี้นะจะมาพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาเด็กที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้จากสาเหตุสามข้อ ที่พูดถึงเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ข้อที่หนึ่งเรื่องของสติปัญญาพัฒนาช้า สติปัญญาล่าช้า ข้อที่สองเรื่องของสมาธิข้อที่สามพื้นฐานไม่แน่น ควรจะแก้ไขยังไงนะคะ ข้อที่หนึ่งกลับไปที่ข้อที่หนึ่งค่ะ สติปัญญาพัฒนาช้าหรือพัฒนาล่าช้านะคะ วิธีการสอนคือหนึ่งสอนคำที่สำคัญจำเป็นต้องใช้ในตอนนี้นะคะ สิ่งที่เด็กจะต้องรู้นะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอันตราย ทางเข้า ผลัก ดึง เลื่อน ชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อตัวเอง ชื่อคนในบ้านนะคะ เอ่อ อะไรอีก คำที่จะต้องเรียนในเนื้อหาบทเรียนณตอนนี้นะคะ อันที่สองคือสอนซ้ำๆค่ะ สอนซ้ำๆ ครั้งที่แล้ว ก่อนที่สอนครั้งที่แล้วสอนอะไร ครั้งนี้กลับมาสอนใหม่ ก่อนที่จะก้าวไปเรื่องของ เอ่อเรื่องใหม่ คำศัพท์ใหม่ ก็ทวนคำศัพท์เก่าก่อนนะคะ อันที่สามคือ ให้เห็นคำศัพท์นั้นในชีวิตประจำวันบ่อยๆ ติด ในบ้าน ให้เห็นชี้ให้ดูบ่อยๆ คำว่าพัดลมก็พัดลมไปติดนะคะ เอ่อ เด็กชายเด็กหญิงให้ให้เขียนซ้ำๆ ดูอ่านซ้ำๆ จนกว่าเด็กจะจำได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ข้อที่สี่นะคะ ใช้การจำคำเอา โดยใช้ flashcard นะคะ จำเป็นคำไปเลย ไม่ต้องสอนสะกดคำนะคะ อันไหนที่สำคัญจำเป็น ให้สอนเป็นคำ นะคะ เช่น คำว่าโรงเรียน เลื่อน ทางเข้า ถ้าเรามัวแต่สอนกอากากออากา ไม่โทกากว่าจะถึงสระโอ กว่าจะถึงสระเอีย ไม่ได้เรียนสักที แล้วกออากามก็ไม่ได้สักทีนะคะ แล้วไปอะอาอีอีอูอู สระเดียว สระผสม ผันวรรณยุกต์ คือ ถ้าเด็กที่มีสติปัญญาล่าช้า ยังไงเด็กก็เรียนได้น้อย ได้ช้า ดังนั้นเอาสำคัญจำเป็นจำคำไปเลย ยกตัวอย่างเช่น อ่ะท่านให้มันเห็นภาพอะเนาะ เวลาเราจะไปญี่ปุ่นเงี้ย จะไปจีน จะไปประเทศในอาหรับ เราอยากเอาตัวรอดให้ได้ก่อน เราก็จำแม่งไปเลย อันเนี้ยคำว่าห้องน้ำ ไอ้ต่อจากตัวเลขอะไม่ใช่รหัสสินค้า มันเป็นคำว่า ยูโร คำว่าอะไรอะ คำว่าบาท คำว่า หน่วยค่าเงินเขาอะ จำมันคำไปเลย มันเราก็จะเอาตัวรอดได้ เราก็เข้าห้องน้ำได้ไง เราก็รู้ว่าไม่ใช่รหัสสินค้าไง มันคือค่าเงินของเขาอะ คือเราจำคำไปเลย เราไม่ใช่มานั่งแบบ เออ ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นก่อน พยัญชนะ สระ อย่างเงี้ย เราก็จำคำเราถึงเอาตัวรอดได้ นั้นกำลังจะได้ใช้ ตอนนี้ได้ใช้ ก็เอาคำที่สำคัญจำเป็นมาทำ flashcard สอนคำไปเลยค่ะ นะคะ ข้อที่สอง ถ้ามีสาเหตุจากเรื่องของสมาธินะคะ ทุกครั้งที่นั่งเรียน เราจะต้องให้ออกแรงขับก่อนที่จะนั่งเรียน ที่ต้องใช้สมาธิ กิจกรรมที่ต้องใช้สมาธิหรือกล้ามเนื้อมัดเล็กอะค่ะ ทำความเข้าใจ มีสมาธิ ตั้งใจฟัง ก่อนหน้านั้นเด็กอาจจะต้องออกแรงขับก่อน เช่น วิ่งก่อน ปั่นจักรยานก่อน เล่นก่อน เอาให้เหนื่อยนะคะ แล้วพอเด็กยุบก็ค่อยมานั่งเรียนนะคะ อันที่สองคือสร้างเงื่อนไข มีวินัยกับเด็ก พูดคุยกับเด็กเหมือนผู้ใหญ่คนนึงว่า เออ เรามีปัญหาเนี่ย เวลาทำการบ้านมันไม่เสร็จสักทีอะ เราอยากให้เสร็จภายใน สามสิบ นาที หนึ่งชั่วโมง ทำได้ไหมลูก เออ ถ้าทำได้เนี่ย ทำไงดี ดูทีวีไหม แม่จะให้ดูตาม ตามที่เราตกลงกันไว้เนาะ แต่ถ้าทำไม่ได้ แสดงว่าคุณใช้เวลาในการทา ในการทำการบ้านเลยไปเวลา เวลา เอ่อ เวลาดูทีวีอะนะ ก็ไม่ได้นะคะ อย่างเงี้ย ก็สร้างเงื่อนไขกับเด็ก แล้วก็พยายามทำให้ได้จริงๆนะคะ ว่าเวลา เวลาเราวางเงื่อนไขกับเด็ก เราบอกว่าอะไรที่เด็กได้หรือไม่ได้เนี่ย ถ้าเราทำอย่างที่ปากพูดได้ ที่เราทำ ที่เราพูดไว้ได้อะ เด็กจะ จะทำตามในครั้งต่อไปนะคะ แต่ถ้าเราทำไม่ได้ เด็กก็ไม่เชื่อมั่นว่าเรา จะจริงอะ จะเอาจริง เด็กก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังหรือทำตามนะคะ ข้อที่สาม เมื่อเด็กชวนคุยนะคะ พยายามดึงความสนใจเด็กกลับมาให้ได้ ไม่พูดต่อไหลไปกับเด็ก เด็กชวนคุยเรื่องรถ ในขณะที่กำลังทำการบ้านอยู่ก็รถตามเด็ก เด็กเปลี่ยนไปเรื่องอื่น พอเรื่องกลับมา พอเด็กทำไม่ได้อีกก็เฉยไฉไปเรื่องอื่น แล้วก็ตามเด็กไป แบบเนี้ย การบ้านก็ไม่ เด็กอยากลุกก็ได้ลุก นะคะ พยายามเอาสิ่งที่เด็กชอบอะมาไว้หลังสิ่งที่ ต้องทำ ทำการบ้านก่อน ได้ดูทีวี ทำการบ้านก่อน เดี๋ยวค่อย วิ่งไปเล่น ทำการบ้านก่อน ค่อยทำอะไรที่เด็กชอบนะคะ ข้อที่สาม ถ้าสาเหตุมาจากพื้นฐานไม่แน่น เราก็ต้องกลับไปสอนทักษะนั้นๆ ให้พื้นฐานแน่นซะก่อนนะคะ และ อย่าทำให้เด็กเบื่อโดย สอนเรื่องที่เด็กรู้แล้วซ้ำๆอยู่นั่น ต้องข้ามสิ่งที่เด็กได้แล้วไปสอนเนื้อหาที่ท้าทายกว่าได้เลย ยกตัวอย่างเช่น กอไก่ฮอนกฮูกเนี่ย เด็ก อ่าไม่ได้แค่ตอเต่าผอผึ้งมอม้า ยอยักษ์รอเรือลอลิงแบบนี้ หอฝา เราจดไว้ให้หมดเลยค่ะไอ้คำพวกเนี้ย เอามาสอนซ้ำทุกครั้งที่จะเริ่มเรียนส่วนกอไก่ขอไข่คอควาย งองูจอจานบอใบไม้ปอปลาที่ได้แล้ว เอาไปข้ามผสมคำได้เลยเพราะว่า เด็กจะได้เรียนเนื้อหาใหม่ได้เลยและมีความท้าทายมากกว่าที่จะเค้น เอา คือเอาสิ่งที่เด็กได้มารวมกับสิ่งที่ไม่ได้ซ้ำๆซ้ำๆเมื่อไหร่จะได้เรียนเนื้อหาใหม่สักทีอะไรอย่างเงี้ย นะคะนี่คือวิธีของครูนะ แล้วก็สอนสะกดคำควบคู่กันไปเลยจากคำที่เด็กได้เช่นกอไก่ขอไข่คอควายงองูจอจานปอบอใบไม้ปอปลาเด็กได้แล้วก็ไป สอนสะกดคำได้เลยนะคะเช่นกออากาขออาขาไปได้เลย นะ แล้วก็ เติมตัวสะกดได้เลยนะคะส่วนตัวที่ไม่ได้ก็เอามาซ้ำจนกว่าจะได้เช่นอ่ะตอเต่าพอผึ้งมอม้า ที่ไม่ได้อ่ะ ก็ให้สอน อ่าสอนปนกันไปเลยสอนด้วยกันไปเลยนะคะ เอาล่ะวิธีของครู พวกนี้ใช้ได้ผลมาหมดแล้ว วันนี้จบคลิปสั้นๆเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ